갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야 야 야
แล้วตัวนี้ว่าสอง
เฮ้ยน่ารักจัง เฮ้ยระวังนะอย่าไปใกล้มากนะ
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
เฮ้ยน่ารักนะ จีจีน่ารักนะเรา ถ่ายรูปหน่อย
จะส่งให้ท่านดูว่าน่า
มีต้นไหนไหม
I'm going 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 crazy.
หืม
시간은 계속 흘러만 가고
ต้นไหน
지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมา ชมดอกพญาเสือโคร่ง โอ้ยมองหาดอกก่อน คือมาช้านะคะเพื่อนๆ
อืมสวย
จนแบบว่า
นั่นไหน
ไหน มันจะเหี่ยวไปหมดแล้วมั้งเนี่ย หรือว่าต้องมาปีหน้าอีกทีนึง
แต่นั่น
สวยๆเลยเหรอ โอ้ใช่ ต้นนั้นสวย ต้นนั้นสวย เดี๋ยวพาไปโอเคสุดใช่ไหม
เราคิดเหมือนกันเลย เราคิดเหมือนกันเลยอ่ะมันสวยอ่ะ
นึกว่าจะได้ขึ้นต้นไม้ นึกว่าจะได้ขึ้น <laughs> ต้นไม้ไปถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวเธอ เออกลับกัน
อุ้ย มันต้องขึ้นต้นไม้ไหมเนี่ย ไปถ่ายรูป
ตรงเนี้ย
ลูกๆมาฝั่งนี้ รถมา
เนี่ย
ต้นนี้เหรอ มันจะเหี่ยวแล้วมั้งเนี่ย ว้าว ต้นที่สวยที่สุดมาแล้วว้าวสวยสวยสวย ว้าว
ไปกลับบ้านด้วยกันไป เดินลักพาตัว เขาเรียกว่าเดินลักพาตัว
อ่ะได้เพื่อนร่วมทาง มามา
เร็วเร็วเร็ว
แล้วแล้วลงมาลงมาด้วยกันแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไหนไปไหนละ นี่ขโมยหมา
ได้เพื่อนร่วมทางแล้ว
ได้ขโมยหมา ร่วมทาง
ได้เพื่อนร่วมทางแล้วว่ะ
ขโมยหมา
พี่มันตามเรามา
เฮ้ย ไปได้ไปด้วยกันไหม เหมือนหมาเอาเลยอ่ะ
ไปไปไป
어쩔 수 없는 걸
ไปข้างหน้า ต้นนั้นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ไปกับผักหวานจริงด้วยอ่ะ ตรงนั้นไงก็ไม่ได้เหรอ ขอดูต้นนี้สิ
갑자기 내게 나타나준 너
นี่
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈 에 반 한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
อันนี้ใช่ไหม
매번 야야야야야
นี่ หวาน
불러 널 야야야야
ชื่อ
내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며
ตุ๊ดตุ๊ดโม่ไก่ตังไหน ขอบคุณค่ะ ล้างให้ด้วย ไป เลย
เดี๋ยวไปแพร่ใช่ไหม
เอามันหนึ่งกองค่ะ มัน เอาที่มันเป็นสองอันนี้ก็ได้ค่ะ อุ้ยน่ากิน ร้อนร้อนอยู่ไหมเนี่ย
สองอันนี้หนูก็ว่ามัน
ใหญ่ดีนะ พ่อไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่
ไม่สนใจ
พ่อไม่ค่อยสนใจ
พ่อไม่กิน
น่ากิน น่ากิน กองละ20 บาทเหรอคะ จ้ะ
넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.